ติ๊กตอก ทักษิณชินวัตรตอนนี้ถูกถอดยศหมดสิ้นนะครับ ยศจอมพลเขาเรียกว่านายกองใหญ่ ยศพันตำรวจโทก็ถอดยศ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทั้งหลายก็ถูกริบโดยพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ แต่วันนี้นายทักษิณชินวัตรเป็นเสมือนประธานประเทศผมยกย่องเขานะ แล้วก็สามารถตบกระบาลพรรคประชาธิปัตย์ที่จุดม็อบไล่น้องสาวเขาอย่างหมูหมา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้นั่งอิจฉาตาร้อนน้ำลายไหลย้อยและในที่สุดก็ยอมคลานเลีย ซึ่งก็เป็นการแสดงของนายชวนนายบัญญัติไอ้พวกขาเชียร์มันก็บอกว่าอุดมการณ์ อุดมการณ์บ้าอะไรเอาร่างมติพรรคกับประชาธิปัตย์เซียนจะได้ไปบอกมติพรรคเราขัดไม่ได้หลังจากนั้นสมภารมันก็ไปกินไก่วัด สมภารคำหวานเอ่ยปากพูดพร่ำ ส่งเสียงลำพองคันลองคุยคำรู้ใจโจรกรรมแกงไก่ฉันเพล เศรษฐาทวีสินสายสะพายเต็มเครื่องราชเต็มครับถูกไล่ออกจากราชการการเมืองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนไทยก็ไม่เข้าใจ ไอ้ขาเชียร์เศรษฐาซึ่งมันก็ยังมีอยู่แอคหลุมขี้พระบิดาก็ยังยอว่าเศรษฐาเขาไม่ทุจริต และตอนนี้มันด่าศาลกันนะ ถ้าคนอื่นด่าบ้างอะว่า ทุจริตเป็นที่ประจักษ์ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงทูลเท็จองค์พระมหากษัตริย์ <laughs> ตามหลัก The King can do no wrong คนมันไม่ค่อยเข้าใจไอ้พวกโลกโซเชียลปัญญาอ่อน <laughs> เพราะฉะนั้นผมยอทักษิณ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเห็นไหมเครื่องราชอิสริยาภรณ์เต็มตัวเหรียญจักรพรรดิมาลงมาลามาอวดอยู่โหสุดยอดเท่าประยุทธ์จันทร์โอชา สู้ทักษิณไม่ได้นะไปกันโชคตำแหน่งเขาอะ <laughs> ไอ้พวกเพื่อไทยก็หัวเราะเยาะพลตำรวจเอกมาขอนาย นายทักษิณชินวัตรเห็นไหมมันอยู่ที่วิธีคิด เพราะฉะนั้นการเมืองแห่งความเป็นจริงวิชามารการต่อสู้เนี่ยใครสู้ก็ย่อมชนะคืนสนธิลิ้มทองกุลกปสคปทนกหวีดเห็นไหมเสื้อเหลืองทักษิณไปยึดมาใส่ซะแล้ว <laughs> สมน้ำหน้า ไหนว่าแน่จริงอ่ะเสื้อเหลืองจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ทักษิณแกไม่มีอย่างนี้ ผมเป็นพันเอกพิเศษเทียบเท่าเนี่ยนายหมวดเอกตั้งแต่อายุสามสิบหกอ่ะ แต่ก็ผมสู้เหมือนทักษิณนี่แหละในที่สุดผมเป็นนายกองใหญ่ได้นะถ้าผมไปขอนะเป็นที่ปรึกษาประธานรัฐสภาประธานวุฒิสภานี่สถานะมันยิ่งใหญ่มากนะไปแถวสแกนดิเนเวียไอ้ผู้คนอิจฉาบอกปลัดกากา เพราะฉะนั้นวันนี้สมน้ำหน้าครับผมสะใจ คือผมชอบไอ้คนเช็คบิลกันเนี่ย รัฐมนตรีมหาดไทยสี่คนนะผมมีส่วนในการเอาเข้าคุกอ่ะเก่งไหมล่ะมึงยอกูบ้างดิไอ้พวกปลัด กระทรวงมหาดไทย